สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำนะกับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil นั่นเองนะจ๊ะ ก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของฉันเลย แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยนะจ๊ะ แล้วก็ YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนะเฮ้ยลอด แล้วก็อย่าลืมนะฝากแพลตฟอร์มใหม่ของเราไว้ด้วยนะจ๊ะ กับ IG หรือว่า Instagram นั่นเอง ไป follow กันได้ที่เจ๊ดำ _official นั่นเองนะเอาวันนี้ทุกเรื่องราวของปีศาจแดงนะจ๊ะจะมาประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นนะจ๊ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาบีบๆนวดๆทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันเอาชนะไปได้สบายๆ2-0 สบายที่นี้คือสกอร์นะจ๊ะได้ประตู 2 ประตูจากจุดโทษนั่นเองนะเป็นการเรียกจุดโทษของอเลฮันโดนิวเดอะมุงกานาโชนะจ๊ะในนาทีที่ 12 นะจากการยิงของบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงแล้วก็ต่อที่นาที 36 จากมาคัสเดอะมาแรชฟอร์ดนั่นเองนะจ๊ะก็เป็น 2 ประตูของยูไนเต็ดมาจาก set play ทั้งหมดเลยไม่มี open play นะเพราะว่าโอ้โหเล่นกันมากึ่งมากักรูปเกมไม่ได้ดีกว่าเอเวอร์ตันเลยเอเวอร์ตันมีโอกาสยิง 20 กว่าครั้งด้วยซ้ำไปแต่ก็ยังรอดตายเหมือนควายขวิดมาได้นั่นเองนะจ๊ะทำให้ตอนนี้ยูไนเต็ดก็เก็บเพิ่มอีก 3 คะแนนนะเมื่อวานนี้นะเป็นนัดที่ 28 ของยูไนเต็ดนะจ๊ะชนะ 15 เสมอ 2 แพ้ไป 11 ยิงไป 39 ก็เสีย 39 ผลต่างประตูได้ตอนนี้ถือว่าเจ้าทุนนะจ๊ะไม่ได้ไม่เสียนั่นเองนะแล้วมี 47 คะแนนตอนนี้เนี่ยนะห่างจากอันดับ 4 แอสตันวิลล่าเนี่ยที่แข่งน้อยกว่า 1 นัดอยู่ 8 คะแนนเลยนะพวกแกแล้วก็ห่างจากท็อตแนมสเปอร์อันดับ 5 นะที่แข่งน้อยกว่า 2 เกมเนี่ยอยู่ถึง 3 คะแนนนะเพราะนั้นต้องลุ้นกันยาวๆเลยกับพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าจะได้ไปหรือไม่ได้ไปสำหรับลูกทีมของอริเทนฮากกุนซือหัวสวยนะจ๊ะเริ่มต้นกันที่องเดรเดอะซงติงโอนาน่านะจ๊ะเก็บ clean sheet ได้เป็นนัดที่ 8 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมีจังหวะพลาดจังหวะเดียวจับบอลที่ไอจอนจอห์นนี่แวนส่งคืนหลังเนี่ยพลาดไปดีไม่ตรงประตูไม่เข้าไปแล้วที่เหลือถือว่ายอดเยี่ยมลูกกลางอากาศออกมาช่วยได้รับได้ลูกเซฟลูกชกลูกปัดลูกเปิดบอลถือว่ายอดเยี่ยมความมั่นใจเริ่มจะมาสำหรับเดอะซงติงนะเจ๊ดำก็เอาใจช่วยว่าต่อให้แบบความมั่นใจของเจ๊ดำที่มีต่อเดอะซงติงจะน้อยก็ตามแต่ขอให้เองมีความมั่นใจมากๆเข้าไว้ช่วยทีมต่อไปแล้วกันนะขอให้เจ๊ดำคิดผิดอีกสักคนหนึ่งก็แล้วกันว่าสำหรับโอนาน่านะจ๊ะวันนี้ยอดเยี่ยมนะเอาไป 7 คะแนนไปต่อที่แบ็คขวาอย่างดิโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเลงเสาธงก็แล้วกันดาโลอชหอไอชิบหายนะจ๊ะก็เป็นหนึ่งคนนะที่ฟอร์มการเล่นมันก็แบบจะชมก็ไม่เต็มปากจะด่าก็ไม่เต็มคราบมันแบบมากึกมากักแบบจะเป็นไบโพล่าอยู่แล้วเวลาดูมึงเล่นเนี่ยนะแต่ก็ถือเป็นเกมที่ดาโลทำได้ดีนะเกมรุกฝั่งซ้ายของเอเวอร์ตันนี่ถือว่าปิดไปเลยทั้งดวยแม็กนิลนะทั้งแจ็คแฮร์ริสันหรือแม้แต่วิตาลีมิโคเลนโกที่ผลัดกันมารุมกินโต๊ะเนี่ยก็ยังเอาดาโลไม่อยู่ถือว่า ยอดเยี่ยมนะสำหรับอชหอไอชิบหายนะจ๊ะวันนี้เอาไป 7 คะแนนเอาไปดูแบ็กซ้ายอย่างเดอะถอยวิกตอร์ลินเดเลฟกันหน่อยก็แล้วกันถือเป็นจุดอ่อนที่สุดแล้วในแนวรับนะจ๊ะแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเริ่มต้นอาจจะมีสเปซสปาบ้างแต่เล่นไปปรับตัวได้อะไรได้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่เขาเอาตัวรอดมาได้นะอาจจะมีถอยมีอะไรแต่เกมรุกของเอเวอร์ตันเจ๊นำบอกแบบนี้มันไม่ได้คุกคามมันไม่ได้ทำให้ดูน่ากลัวทำให้ลินเดเลฟเองก็ไม่ได้ลนลานก็เล่นตามจังหวะเล่นตามเกมไปแล้วก็มีเพื่อนมาช่วยอุดช่วยซ้อนก็เอาตัวรอดมาได้สำหรับเดอะถอยนะจ๊ะวันนี้เอาไป 6 คะแนนเอามาดูคู่เซนเตอร์แบ็กของเรานะจ๊ะไปกันที่ราฟาเอลเดอะแชมป์โลก2008วารานก่อนกันแล้วกันนะถือเป็นหัวใจในเกมรับจริงกลับมามั่นใจอีกรอบนึงสภาพร่างกายจะเป็นยังไงเจ๊ดำไม่แน่ใจแต่ทางบอลดีเหลือเกินทางบ้านลาดยางแล้ว <laughs> คนละอย่างกันถือว่าเป็นหนึ่งคนที่คุมเกมรับได้ดีแล้วยิ่งลงมาเล่นร่วมกับไอ้จอนเจเน่แวนส์มันเหมือนต่างคนต่างเก่าว่าช่วยกันทั้งคู่เลยแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งคู่นะวารานวันนี้ถือว่าเจ๊ดำก็มองว่าเขาเป็นหัวใจในแนวรับไปก่อนแล้วกันตอนนี้นะมันพึ่งใครไม่ได้ก็พึ่งวารานนี่แหละวะวันนี้เอาไป7คะแนนอย่างที่บอกไปมาถึงไอ้จอนจอห์นนี่เอแวนส์นะจ๊ะกองหลังดาวรุ่งของเราวัย36 ปี <laughs> จะบ้าเลยไงง่อมที่สุดในทีมแล้วแต่กลับเล่นดีเว้ยกลางอากาศก็ตัดบอลได้อ่านเกมได้จังหวะออกบอลก็ถือว่าได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวานะโอเคละจะมีจังหวะที่มันยืดยาดไปบ้างช้าไปบ้างแต่ไม่ได้สร้างความเสียหายกับทีมเจ๊ดำก็มองว่าโอเคละถ้าเล่นแบบนี้ไปได้ก็ถือเป็นอะไรสำคัญไปจนจบฤดูกาลแล้วเดี๋ยวเรื่องสัญญาใหม่ค่อยว่ากันกันละสำหรับไอจอนนะจ๊ะวันนี้ก็เอาไป6คะแนนอ้าวมาที่แดนกลางกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะพี่บ่าวกับเซมวิโรนี่วันนี้หลายๆคนบ่นใหญ่เลยว่าจ่ายบอลเสียไม่พักเลยนะพี่บ่าวนะไม่ร้อยไม่ร้อยแต่เจ๊ดำดูอยู่ในสนามเจ๊ดำบอกเลยว่าเฮ้ยเขาเป็นคนสำคัญในเกมรับจริงๆนะช่วยเพื่อนได้อุดรูรั่วได้ก็เบอร์พื้นที่ได้แล้วก็ช่วยแบกไอ้ก็บี้ดีกว่าหมองใหม่ไมนูนี่มันกล้าเล่นกล้าเลี้ยงกล้ารองมากขึ้นพี่บ่าวโอเคละอาจจะมีจังหวะสกัดวืดวาดออกบอลเสียแต่แดนกลางนี่ก็ถือว่าสู้กับคู่ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมใครจะมองไงไม่รู้เจ๊ดำมองว่าพี่บ่าวก็ทำได้ดีตามมาตรฐานนั่นแหละแต่จ่ายบอลเสียสงสัยติดมาจากบรูโน่ดูแล้วเพราะนั้นห่างๆกันหน่อยก็แล้วกันนะพี่บ่าวนะวันนี้อ่ะรอดไปเอามาตรฐานไปก็แล้วกัน6คะแนนพี่บ่าวมาที่คอบบี้เดอะความหวังใหม่ไมนูกันบ้างนี่ก็เป็นหนึ่งคนในวัย18 ปีที่เรามองว่าเขาทำได้ดีมากแต่อย่าเพิ่งไปเร่งอย่าเพิ่งไปเร้าเขาอย่าเพิ่งไปแบบสร้างความกดดันเฮ้ยมึงเก่งมากเป็นเดอะแบบไม่ใช่เจ๊ดำมองว่าเก็บประสบการณ์เนี่ยจากนักเตะระดับบรูโน่กาเซมิโร่ราฟาเอลวารานพวกนี้เก็บเลเวลไปเรื่อยๆไมนูถ้าไม่เสียคนไปซะก่อนถ้าอยู่ในพื้นฐานของตัวเองได้ไม่หลงระเริงกับชื่อเสียงที่เข้ามาเจ๊ดำว่านี่คืออีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองว่าจะเป็นกำลังสำคัญให้ยูไนเต็ดไปอีก10 ปีเลยนะถ้าเขายืนระยะได้ถือว่ายอดเยี่ยมเจ้าหนูคนนี้อย่าปวดนะเจ้าหนูคนนี้เกินอายุจริงๆความนิ่งการเล่นของเขานี่วันนี้เอาไป7คะแนนมาที่กัปตันทีมจอมยั่วของเราบรูโน่เดอะยั่วเฮ้ยแฟร์นานโฟคิงกับการมีส่วนร่วมกับทุกอย่างในทีมนะวิ่งไล่หลายคนบอกเขามั่วเข้าไปทั่ว แต่เจ๊ดำมองว่าก็เพื่อนมันไม่ขยับบรูโน่ก็เลยต้องขยับช่วยนั่นเองนะแล้วก็ยิงจุดโทษได้อย่างเยือกเย็นแถมจุดโทษลูกที่2ก็มอบให้เดอะเมายิงเพราะว่าเขายิงของเขาไปแล้วและเดอะเมาก็ยิงได้ดีก็ถือว่าโอเคละได้ใจทั้งเพื่อนร่วมทีมได้ใจทั้งแฟนบอลได้ใจทั้งโค้ชอย่างเอริกเทนฮากนะจ๊ะก็ขาดไม่ได้ใครจะว่าบรูโน่ยังไงแล้วแต่เจ๊ดำมองว่านี่แหละคือคนสำคัญของทีมในช่วงเวลาที่ยูไนเต็ดไม่ได้มีความพร้อมเหมือนยุคก่อนๆแล้วในช่วงเวลาที่ยูไนเต็ดไม่ได้โดดเด่นเหมือนยุคก่อนบรูโน่ไม่ได้ทำให้เราแย่ไปกว่าเดิมแต่ช่วยยกระดับช่วยค้ำยันเราอยู่ตอนนี้เอาล่ะไม่รู้ใครว่ากันไม่รู้เจ๊ดำชอบนะบรูโน่วันนี้เอาไป8คะแนนไปดูกันที่สกอตบอลแรกคืออะไรปกตั้งทำไมอยากปะทะกันทุกคนไงแม็กเทนฮากมิเนนั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าลงมาให้มันครบๆไปงั้นแหละเล่นตัวจริงเมื่อไหร่เละเมื่อนั้นมันอยู่จนครบ90นาทีได้ไงเจ๊ดำไม่แน่ใจเหมือนกันนะจ่ายบอลพลาดเป็นอาจินเลยบอลจังหวะแทงทะลุช่องมึงไม่ได้จ่ายบอลแม่นไม่ต้องฝากเข้าไปแล้วขยับเคลื่อนที่ไปก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่พอเป็นตัวจริงแล้วไม่ค่อยมีประโยชน์ในมุมเจ๊ดำนะวันนี้หยวนๆแล้วกันทีมชนะอารมณ์ดีเอาไป6คะแนนไปที่ตัวรุกฝั่งซ้ายกันหน่อยนะจ๊ะมาคัสเดอะเมาเฮ้ยแรชฟอร์ดนั่นเองนะจ๊ะก็ยิงจุดโทษเรียกความมั่นใจได้แต่ที่เหลือหลายคนบอกเจ๊ดำในสนามแรชฟอร์ดเป็นไงภาษากายเป็นยังไงบ้างการเคลื่อนที่เป็นไงบ้างเจ๊ดำบอกนี่นะไม่ work ว่ะภาษากายมันแบบวิ่ง press ก็ press ไม่สุดไล่บอลก็ไล่แบบไล่ไปอย่างนั้นอ่ะจังหวะจะเข้าปะทะไม่เอาเลย 50-50 นี่ไม่เล่นเลยนะลูกอากาศก็ไม่ขึ้นและมีหลายต่อหลายช็อตที่เรามองว่าควรจะทำได้ดีควรจะเล่นได้ง่ายกว่านี้แต่เขาทำไม่ได้เอาละก็ยิงจุดโทษได้ก็ถือว่าเป็นประตูหนึ่งประตูบวกเข้าไปก็แล้วแต่ภาพรวมแล้วก็ยังไม่ใช่แรชชี่ในซีซั่นที่ผ่านมาซีซั่นที่แล้วเพราะนั้นวันนี้อ่ะให้ค่าจุดโทษ1คะแนนทีแรกจะให้6วันนี้เอาไป7คะแนนมาที่2จุดโทษที่เราได้มาจากเจ้าหนูคนนี้อย่าผวนนะจ๊ะอาเลฮันโดนิวเดอะมุ่งการาชัยกานาโชนั่นเองนะก็พยายามฝืนพยายามมุทะลุดุดันแต่ก็เรียกจุดโทษมาได้ก็รอดตัวไปจะบอกให้ไอ้ลูกที่2ที่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหลุดไป 3-4 คนถ้ามึงไม่ส่งแล้วมันไม่ได้จุดโทษนี่โดนด่านะบอกก่อนนะนิวเดอะมุ่งนะไม่ได้นะก็ถือว่าพยายามนะมีทักษะที่ดีจะได้มาเห็นในสนามแล้วอรชอนน้อนแน่นไปสักหน่อยแต่ถือว่าได้เรื่องความคล่องตัวมาแทนที่แล้วก็เทคนิคที่ยอดเยี่ยมเอาละรักษาเนื้อรักษาตัวดีๆก็จะเป็นกำลังสำคัญให้ยูไนเต็ดไปเหมือนคอบบี้เดี๋ยวความหวังใหม่ไมนูนะจ๊ะการชายการโชวันนี้ไป 7.5 ไปกันที่ตัวสำรองกันบ้างก็แล้วกันบังบัตโซฟิยานอัมราบัตลงมาแล้วดีกว่าเกมที่แล้วเว้ยถือว่ามีการพลิกบอลตัดบอลเข้าปะทะได้ถือว่าโอเคละตามหลักควรจะเป็นแบบนี้แหละเล่นได้ตามเนี้ยเจ๊ดำก็ไม่ติดละอย่าไปพลาดกันแล้วกันนะวันนี้เอาไป6คะแนนอ้าวมาต่อกันที่ไอ้หมุนอันโตนี่นะจ๊ะลูกรักของอาจารย์กุ๊กเขานะก็ลงไปก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรละลงไปช่วยเติมความสดช่วยเล่นเกมรับไปแล้วก็มีหลายจังหวะที่พยายามจะเล่นเชื่อมกับเพื่อนง่ายๆแต่ว่ามันก็ดูง่ายดายไปนิดนึงกับนักเตะที่ค่าตัวระดับ80ล้านปอนด์แบบนี้นะเพราะนั้นก็ยังเอาใจช่วยอยู่นะไอ้หมุนนะแต่ดูแล้วแม่รอดยากไว้กับแมนยูไนเต็ดนะอันนี้เอาไป5คะแนนท้ายด้วยวิลลี่คัมบาร่านะจ๊ะกองหลังดาวรุ่งก็ลงมาเล่นเป็นแบ็คขวานะแล้วก็โยกดาโลไปเล่นแบ็คซ้ายเอาลินเดเลิฟมายืนเซนเตอร์คู่วารานนั่นเองก็ถือว่าทำผลงานได้ตามมาตรฐานช่วงท้ายเกมนะลงไปเอาความสดไปแล้วเก็บประสบการณ์ไปต่อกันแล้วกันเนาะเอาไป 5 คะแนน เอ้าทิ้งท้ายที่ผู้จัดการทีมหัวสวยนะจ๊ะ อย่างเอริกเทนฮากนะ วันนี้ทำให้ทีมเก็บ clean sheet ได้ชนะ 2-0 โอเค รูปเกมอาจจะไม่ได้ดีเด่อะไร แต่อย่างที่บอกไปเล่นชั่วโมงนี้เอา 3 แต้มไว้ก่อนไม่ต้องเล่นดี แต่ถ้าเล่นดีได้ก็จะดีไปมากกว่านี้ แต่มันไม่ได้ก็ตู้ๆไปแบบนี้ก็แล้วกันนะเทนฮากนะ ก็เอาใจช่วยเพราะเจ๊ดำอยู่ที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเนี่ยนะ คนในโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดก็เชียร์เอริกเทนฮากเทนฮากก็ถือว่าโอเค ยังถือว่าได้ใจแฟนบอลอยู่ก็แล้วกันนะ วันนี้เอาไป 7 คะแนน ส่วน Man of the Match ในมุมมองเจ๊ดำนะเจ๊ดำมองว่าเป็นบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟนนานโฟคิงนะจ๊ะ ก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะ เหลืออย่าง 2 อย่างไม่ได้เป็นเบาหวานแล้วเป็นเกาแค่นั้นเอง ไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะเอาใจช่วยกันต่อไปสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเรานั่นเองนะ ส่วนพวกแกคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาเปลี่ยนกันได้นะจ๊ะ กับการให้คะแนนประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นยูไนเต็ดชนะเอเวอร์ตัน 2-0 แบบนี้ แล้วก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจเจ๊ดำง่ายๆกันแล้วกันนะจ๊ะ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok Line แอดชื่อเดียวกัน @Jdumofficial follow แล้วก็แอดมาได้ ส่วน IG ก็ที่เจ๊ดำ _official นั่นเองในหายรอดนะ เอาเหมือนเดิมจ้ะมีความสุขกับชีวิตวันนี้ก็แล้วกันวันอาทิตย์วันพักผ่อนพรุ่งนี้วันจันทร์ไปลุยชีวิตกันต่อไปสู้กันให้เต็มที่กันแล้วเจ๊ดำเอาใจช่วยนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะ กับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil Made in England เจอกันครั้งต่อไปส่วนวันนี้ไปเว้ย